สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์วิชางานจักรยานยนต์ไฟฟ้า โมดูลที่ 2 ครับ ระบบมอเตอร์ต้นกำลัง ตอนแรกครับ ตอนการทำงานเกี่ยวกับมอเตอร์ไฟฟ้าครับ การทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งเป็นที่รู้กันดีครับว่าจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ใช้มอเตอร์ในการทำงาน ซึ่งมอเตอร์เนี่ยครับจะเป็นตัวขับทำให้จักรยานยนต์ไฟฟ้าสามารถเคลื่อนที่ได้ โดยส่วนประกอบของจักรยานยนต์ไฟฟ้าที่เคยได้เกริ่นไปแล้วในบทก่อนหน้านี้ ก็คือมีส่วนประกอบด้วยกัน 2 ส่วนหลัก ส่วนหลักแรกก็คืออุปกรณ์สำคัญหลักๆ 3 อันก็คือแหล่งจ่ายพลังงาน กล่องควบคุม แล้วก็มอเตอร์ต้นกำลังที่เราจะได้ศึกษากันในบทเรียนนี้ อีกส่วนหนึ่งคือส่วนที่เป็นส่วนช่วย อีกส่วนที่เป็นส่วนช่วยในการทำงานของตัวจักรยานยนต์ไฟฟ้าก็คือตัวคันเร่งไฟฟ้าและตัวหน้าจอแสดงผลการทำงานของจักรยานยนต์ไฟฟ้าหรือหน้าจอไมล์ที่เรารู้จักกันดี โดยตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยครับ จะมีส่วนประกอบด้วยกันในการทำงาน ส่วนประกอบของมอเตอร์จักรยานยนต์ไฟฟ้าเป็นส่วนหลักๆ 2 ส่วนครับ คือส่วนที่เป็นโรเตอร์และส่วนที่เป็นสเตเตอร์ ส่วนที่เป็นสเตเตอร์คือส่วนที่อยู่กับที่ครับ โดยมีขดลวดครับ พันอยู่โดยรอบ เป็นตัวที่ช่วยในการสร้างสนามแม่เหล็ก ให้เกิดการเหนี่ยวนำระหว่างตัวสเตเตอร์และโรเตอร์ครับ ให้โรเตอร์ครับเกิดการหมุนส่งถ่ายพลังงาน ให้จักรยานยนต์ไฟฟ้าสามารถขับเคลื่อนได้ ในหลักการทำงานของมอเตอร์ครับ ส่วนแรกครับ เราต้องรู้ว่าการทำงานของแม่เหล็กครับจะทำงานอย่างไร หากมาพิจารณารูปทางด้านซ้ายมือครับ มือด้านซ้ายนะครับ ได้ทำการเอาขั้วใต้ของแม่เหล็กออกมาครับ ส่วนมือด้านขวามือครับ ได้นำเอาขั้วเหนือของแม่เหล็กออกมาครับ เป็นที่รู้กันดีครับว่าขั้วเหนือเจอขั้วใต้ครับ จะให้เกิดการดูดกัน เมื่อขั้วเหนือเจอขั้วใต้ครับ จะเกิดการดูดกัน และหากมือด้านซ้ายมือครับทำการกลับกันครับ เอาขั้วเหนือออกมาครับ เมื่อขั้วเหนือเจอขั้วเหนือครับ จะทำให้เกิดการผลักกัน อันนี้คือหลักการพื้นฐานของแม่เหล็กนะครับ มามองทางด้านขวามือครับ หากเราพิจารณารูปขวามือรูป A เนี่ยครับ เรามีแท่งเหล็กอยู่แท่งหนึ่งพันด้วยขดลวดตัวนำครับ และป้อนกระแสไฟฟ้าผ่านขดลวดตัวนำ จะเกิดอำนาจให้ไฟฟ้านะครับกลายเป็นแม่เหล็ก โดยฝั่งที่เป็นขั้วบวกครับจะเป็นขั้วเหนือ และฝั่งที่เป็นขั้วลบครับจะเป็นขั้วใต้ โดยจะสามารถดูดแม่เหล็กให้ติดกันได้ ปรากฏการณ์นี้ครับเรียกว่าอิเล็กโทรแมกเนติกครับ ซึ่งจะใช้กันในมอเตอร์และเครื่องปั่นไฟ หากพิจารณากฎมือซ้ายของเฟลมิงครับ ในรูปด้านซ้ายนะครับ นิ้วกลางครับจะแทนด้วยกระแส นิ้วชี้ครับจะแทนด้วยสนามแม่เหล็ก นิ้วโป้งครับจะแทนด้วยแรงที่กระทำหากพิจารณารูปที่2ครับ เรามีขั้วเหนือครับ วางไว้และขั้วใต้วางไว้ครับ ขนาบกับตัวขดลวดตัวนำ ขั้วเหนือ กับขั้วใต้ สนามแม่เหล็กจากขั้วเหนือครับจะไหลไปหาขั้วใต้ครับเสมอนะครับ โดยเมื่อป้อนกระแสไฟฟ้าผ่านขดลวดตัวนำครับ จะเกิดทิศทางที่กระทำหรือแรงที่กระทำครับขึ้นด้านบน ลองทำตามครับโดยนำมาพิจารณากับตัวกฎมือซ้ายของเฟลมิงครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวเมื่อเรานำนิ้วกลางมาเทียบครับก็จะได้กระแสไหลผ่านตัวขดลวดตัวนำนำนิ้วชี้มาเทียบครับ จะได้เส้นแรงของสนามแม่เหล็กครับ แทนเส้นแรงของสนามแม่เหล็ก และตัวนิ้วโป้งครับจะแทนของแรง ซึ่ง จะมีสภาพเดียวกันครับ ซึ่งมี รูปแบบเดียวกันกับมือตามกฎของเฟลมิงครับ หากมาพิจารณาทางรูปด้านขวามือครับ จะเห็นได้ว่าอันนี้คือหลักการทำงานของมอเตอร์ครับ เมื่อเส้นแรงแม่เหล็กครับเกิดในทิศทางนี้นะครับ เกิดในทิศทางที่ไหลจากขั้วเหนือไปหาขั้วใต้ โดยเมื่อเราป้อนกระแสไฟฟ้าครับเข้าไปครับ ป้อนกระแสไฟฟ้าเข้าไป หากเรานำตัว กฎมือซ้ายของเฟลมิงมาพิจารณาครับ เมื่อเราป้อนกระแสไฟฟ้าเข้าไปครับ ป้อนกระแสไฟฟ้าเข้าไป และมีเส้นแรงแม่เหล็กจากด้านซ้ายมาด้านขวาครับชี้ไปทางด้านขวา ทำให้เกิดแรง ทางด้านล่างครับเกิดแรงกดลงไปด้านล่าง และเมื่อพิจารณาอีกด้านหนึ่งครับโดยใช้กฎมือซ้ายนะครับ แรงจะกระทำในด้านบนครับ ตัวขดลวดตัวนำตัวนี้ครับ มีขนาด จากฐานนะครับที่เท่ากันทำให้เกิดแรงควบคู่ครับทำให้เกิดการหมุนได้ครับ ซึ่งเป็นหลักการพื้นฐานในการทำงานของมอเตอร์ที่ทำให้เกิดการหมุนครับ หากพิจารณาจากหลักการพื้นฐานของมอเตอร์ที่ทำให้เกิดการหมุนแล้วนะครับ มอเตอร์กระแสตรงครับ จะมีส่วนประกอบก็คือมีแปรงถ่านและตัวคอมมิวเตอร์ครับ ที่จะทำหน้าที่ให้ สลับการทำงานระหว่างขั้วบวกและขั้วลบเนี่ยครับ เมื่อตัว ขดลวดครับหมุนตาม แนวของสนามแม่เหล็ก ตัวคอมมิวเตอร์เนี่ยครับก็จะหมุนไปด้วยถูกไหมครับ หาก ขั้วบวกและขั้วลบครับยังป้อนอยู่ในทิศทางเดิมครับ จะทำให้ตัว ขดลวดตัวนำครับกลับไปกลับมา จึงนำคอมมิวเตอร์ เข้ามาใช้ครับในการสลับหรือเปลี่ยนขั้วการทำงานระหว่างขั้วบวกและขั้วลบครับเพื่อให้ขดลวดตัวนำนะครับหมุนได้ครบรอบครับ หลักการทำงานของกระแสสลับครับจะเห็นได้ว่าจากรูปของกระแสสลับเนี่ยครับ จะทำงานอยู่ในช่วงสลับระหว่างขั้วบวกและขั้วลบในการป้อนกระแสไฟฟ้าถูกไหมครับ การป้อนกระแสไฟฟ้าระหว่างขั้วบวกและขั้วลบเนี่ยครับทำให้เกิดการกลับกันระหว่างขั้วแม่เหล็กครับ พอขั้วแม่เหล็กเกิดการกลับกันนะครับ จะทำให้เกิดการหมุน ของตัวมอเตอร์ครับ ให้มอเตอร์เกิดการทำงานโดยใช้วิธีการสลับขั้วการทำงานครับจะเห็นได้ว่าจากรูปด้านซ้ายมือเนี่ยครับเมื่อป้อนขั้วบวกไปแล้วป้อนขั้วลบเนี่ยครับทางฝั่งขั้วลบจะเป็นขั้วเหนือ ฝั่งขั้วบวกจะเป็นขั้วใต้ เส้นแรงแม่เหล็กจากขั้วเหนือไปหาขั้วใต้ครับทำให้มอเตอร์เกิดการหมุนส่วนรูปต่อมาครับเมื่อป้อนขั้วบวกไปจะเป็นขั้วใต้เมื่อป้อนขั้วลบไปจะเป็นขั้วเหนือทำให้เส้นแรงแม่เหล็กจากขั้วเหนือ ไปหาขั้วใต้อีกเหมือนกันครับทำให้เกิดการหมุนครับทำให้เกิดการสลับการหมุนกันจากการทำงานกันครับให้มอเตอร์สามารถหมุนทำงานได้อย่างต่อเนื่องครับ จากการสลับเฟส